อ่ะมาตามกันเลยนะคะผู้ฟังคะสำหรับโครงการ Digital Wallet ค่ะซึ่งในที่สุดนะคะก็มีการปรับแผนในการแจกเงินแล้วนะคะคุณผู้ฟังคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะได้ร่วมปาฐกถาพิเศษในหัวข้อเร่งเครื่องติดสปีดเศรษฐกิจไทยและก็มีการมอบรางวัลสุดยอด ซี อี โอ นะคะประจำปี สองพันยี่สิบสาม ปรากฏว่านายกนะคะก็ได้ไปกล่าวปาฐกถาพิเศษตอนหนึ่งแล้วค่ะโดยระบุว่า ในสภาวะของบ้านเมืองที่เปราะบางต้องการการช่วยเหลือจากทุกๆภาคส่วนตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา จี ดี พี ประเทศไทยนั้นเติบโตต่ำมากเฉลี่ยปีละ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นจาก สิบ ปีที่ผ่านมาจาก เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเป็นอันดับท็อป สิบ ของโลกนี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมเราจะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่รัฐบาลนี้ไม่ได้ทำแค่ประชานิยมหรือว่าแค่เพื่อการซื้อเสียงรวมไปถึงโครงการ Digital Wallet การเติบโต จี ดี พี มา หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันบ่งบอกอะไรหลายอย่างเราเป็นประเทศที่พัฒนาแต่ว่าเราล้าหลังประเทศเพื่อนบ้านถ้าเราไม่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ผ่านนโยบายต่างๆที่เราได้แถลงไปแล้วเชื่อว่าเราจะไม่สามารถทัดเทียมได้เราไม่ใช่แค่ดู Digital Wallet อย่างเดียวหากใครสามารถให้เห็นว่าคนรวยเนี่ยไม่ควรได้วัดด้วยอะไรผมยินดีรับฟังและตอนนี้กำลังพิจารณารัศมีการใช้เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภูมิภาคด้วยกันไม่ใช่งบผูกพันนโยบายต่างๆที่ใช้คำว่าประชานิยมแม้ผมจะไม่ชอบคำนี้บางงบประมาณผูกพันปีหนึ่งหลายแสนล้านและผูกพันระยะยาวอันนี้เป็นนโยบายประชานิยมรัฐบาลรับคำแนะนำและคำติชมแต่ว่าขอให้ท่านคิด หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบ ปีที่ผ่านมาในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยเขาพัฒนาไปไกลมากเราไม่ใช่มีนโยบายประชานิยมอย่างเดียวค่ะ และจากนั้นนะคะคุณผู้ฟังนายกให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมค่ะถึงการประชุมพิจารณาข้อสรุปการแจกเงินโครงการ Digital Wallet ว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่เมื่อไหร่เนี่ยนะคะตอนนี้ยังไม่ทราบ เรื่องนี้เนี่ยนะคะก็ให้ไปถามทางคุณจุลพันธ์และค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง พอผู้สื่อข่าวถามว่าได้มีการกำหนดไทม์ไลน์เอาไว้ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก็บอกเอาไว้ว่ากลับมาจากต่างประเทศแล้วเนี่ยจะมีการพิจารณา นายกรัฐมนตรีก็บอกว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเนี่ยได้มีการคุยเบื้องต้นค่ะโดยทางทีมงานได้คุยกันกับทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะหาวิธีการปรับแต่งเติมตามที่ทุกภาคส่วนนั้นได้มีคำเสนอให้มาซึ่งตนต้องขอเจอก่อน และที่บอกว่าคนรวยเนี่ยไม่ควรจะต้องได้รับตรงนี้ใครจะบอกว่าใครคือคนรวยและคนรวยเนี่ยคือใคร นายกบอกว่าผมเนี่ยรับฟังอยู่แล้วว่าจะมีการปรับตรงนี้ก็กำลังจะหาคำจำกัดความที่มันเหมาะสมและเป็นธรรมกับทุกๆฝ่าย คำว่าคนรวยคืออะไรและน้อมรับคำแนะนำของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่แล้วว่าควรที่จะเจาะจงมากขึ้นบางภาคส่วนที่ไม่เดือดร้อนก็อาจจะไม่ต้องรับตรงนี้ต้องรับฟังความเห็นค่ะ พอถามว่าสามารถเอาฐานข้อมูลของแอปเป๋าตังเนี่ยนำมาใช้ได้ไหมนายกก็บอกว่าได้ได้อยู่แล้วพอซักต่อแล้วค่ะว่ายืนยันว่าจะไม่กู้เงินใช่หรือไม่ นายกก็บอกว่าก็ตามที่บอกไป พอถามอีกว่าข้อเสนอที่อยากให้รัฐบาลเนี่ยทบทวนเรื่องการจ่ายเป็นสามงวดดีกว่าจ่ายงวดเดียวตรงนี้จะนำมาพิจารณาหรือไม่ นายกบอกพิจารณาแล้วแต่ว่าคงจะไม่เอาคงจะจ่ายรวดเดียวค่ะเพราะว่ามันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเม็ดเงินใหญ่จะได้ทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แท้จริง พอถามอีกนะคะบอกว่าตอนนี้มันมีดราม่านะคะเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่ออกตัวในเรื่องนี้เท่าที่ซาวเสียงในที่ประชุมมีความเห็นยังไง นายกก็ตอบว่าไม่มีใครมีปัญหาพรรคร่วมนั้นยังคงหนุนอยู่ พอถามถึงกรณีนะคะของคุณสิริกัญญาตันสกุลและค่ะรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยที่ออกมาระบุว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตถึงทางตันอาจจะขัดต่อกฎหมายปรากฏว่าผู้สื่อข่าวถามคำถามนี้คุณผู้ฟังกันจังหวะนี้ล่ะคุณเศรษฐาค่ะนายกรัฐมนตรีเนี่ยมองหน้าเลยค่ะมองหน้าผู้สื่อข่าวที่ถามนะคะด้วยสีหน้าแบบนิ่งๆแต่ว่าไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นค่ะผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อว่านายกไม่ได้กังวลในเรื่องนี้ใช่ไหม นายกก็บอกไม่ พอถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายคนร้องเรียนองค์กรอิสระเรื่องของนโยบายคิดว่าเรื่องนี้มันจะเป็นอุปสรรคในการบริหารประเทศไหม นายกก็กล่าวตอบแล้วค่ะบอกว่าก็ต้องชี้แจงองค์กรอิสระก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำหน้าที่ของเขาตนก็มีหน้าที่ที่จะต้องชี้แจง ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่ามีแผนสองไหมในการกระตุ้นเศรษฐกิจ นายกก็บอกว่าไม่มีค่ะผมไม่ได้มีแผนสองแต่ว่ามีเป็นสิบแผนเลยเคยกล่าวไปแล้วหลายๆแผนเนี่ยคุณก็ฟังอยู่ก็รู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยกระดับเกษตรไทยเรื่องของการบริหารจัดการน้ำและหลายๆแผนมีเยอะ พอถามว่าดูแนวโน้มว่าตกลงแล้วเนี่ยโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะมันจะเลื่อนจากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ไปอีกหรือเปล่า นายกรัฐมนตรีก็บอกว่ากำลังดูอยู่ค่ะ พอซักอีกว่าจะทันเทศกาลสงกรานต์นี้ไหมหรือว่าไปไตรมาสแรก คุณเศรษฐาก็บอกว่าจะพยายามทำให้เร็วที่สุด พอถามอีกว่าในเรื่องของเม็ดเงินล่ะที่จะนำมาใช้เนี่ยจะใช้วิธีการออกพระราชกำหนดหรือเปล่า นายกก็บอกว่าเดี๋ยวขอประชุมก่อนค่ะเพราะว่าคำถามเนี่ย มาเยอะเหลือเกินคือถ้าพูดไปเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดความสับสนอีก และนายกรัฐมนตรีนะคะผู้ฟังคะยังมีการพูดถึงกรณีที่เรียกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเข้าหารือแล้วก็ได้ขอดูนโยบายเนี่ยนะคะที่แถลงต่อรัฐสภารวมไปถึงการอยากเห็นควิกวินนะคะที่กำหนดเอาไว้ว่าสามเดือนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะได้มีการพูดคุยกันในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็มาเน้นกับครม.ของพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งว่าต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันมีมากและก็หลายนโยบายซึ่งแต่ละกระทรวงก็สามารถที่จะแสดงผลงานออกมาได้ พอถามถึงการทำงานแปดสัปดาห์ที่ผ่านมาของรัฐบาลคิดว่ารัฐมนตรีได้ทำงานและมีความพยายามอย่างเต็มที่แล้วใช่หรือไม่ในการเดินหน้าทำงาน นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในขอเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันแต่ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเดินหน้าอย่างเต็มที่แต่ถ้าไม่เดินหน้าอย่างเต็มที่ก็เป็นหน้าที่ของตนที่ต้องมาบริหารจัดการให้เขานั้นเดินหน้ากันอย่างเต็มที่ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะผู้ฟังคะช่วงบ่ายสามนายกรัฐมนตรีค่ะก็ไปที่โรงแรมดิอิทินี่นะคะเพื่อไปปาฐกถาพิเศษค่ะในงานประชุมสามัญประจำปีของคณะนักธุรกิจจากหอการค้าอเมริกันในประเทศไทย ภายใต้เนี่ยนะคะหัวข้อที่นายกเนี่ยนะคะได้มีการพูดถึงก็คือเรื่องของการส่งเสริมนโยบายด้านเศรษฐกิจเนี่ยนายกบอกเลยว่ารัฐบาลเนี่ยจะให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกเลยนะคะรวมทั้งพร้อมส่งเสริมการมีส่วนร่วมเชิงรุกเชิงรุกนะคะของไทยกับมิตรประเทศนะคะระหว่างประเทศซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ได้ดำเนินการในการผลักดันความร่วมมือด้านเศรษฐกิจกับนานาประเทศไปแล้วนะคะบางส่วนในช่วงของการประชุมสมัชชาสหประชาชาติที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยสหรัฐเนี่ยนะคะนายกเนี่ยถือว่าเป็นคู่ค้ารายใหญ่ของไทยและยังเป็นอันดับสามในด้านการลงทุนด้วยมูลค่าการลงทุนกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเพิ่มตัวเลขเหล่านี้ให้มากขึ้นไปในปีต่อๆไป นายกรัฐมนตรียังพูดถึงความมั่นใจด้วยนะคะในการลงทุนโครงการ Land Bridge ในประเทศไทยค่ะว่าเวลานี้ประเทศไทยเปิดแล้วถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะเข้ามาลงทุนตนมาในวันนี้ก็เพื่อมาให้ความมั่นใจและสบายใจมีอะไรบ้างที่เราจะดูแลเรื่องของสิทธิพิเศษเพื่อให้เขาไม่ต้องเป็นห่วงว่าถ้ามาลงทุนที่นี่เราจะดูแลทุกอย่างทั้งระบบการศึกษาและสาธารณูปโภคส่วนในเรื่องของการลงทุนรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เนี่ยตนก็ได้พูดในเวทีด้วยว่าเรามีมาตรการสนับสนุนในการประกอบรถยนต์ อี วี อย่างต่อเนื่องแต่ว่าเราต้องดู partner เก่าอย่างรถสัญชาติญี่ปุ่นซึ่งเป็นนักลงทุนรายใหญ่รถสันดาปในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา พอถามว่าจากการที่เข้ามาเป็นนายกและรู้ข้อมูลเรื่องเศรษฐกิจดีเนี่ยคิดว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยจะขยับตัวในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้ไปในทิศทางยังไง นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าในช่วง สองถึงสาม เดือนเนี่ยอาจจะพูดลำบากเพราะว่ายังอยู่ในช่วงสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสแต่ว่าก็ต้องดูอย่างใกล้ชิดซึ่งเราก็ทำแบบเต็มที่ทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวและเราก็จะต้องดูว่าสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีการขยายตัวไหมคือถ้าไม่มีการขยายตัวในช่วงนี้ประเทศไทยก็เข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นก็จะสามารถช่วยเศรษฐกิจได้ดีค่ะ ส่วนทางด้านของคุณพวงเพชรชุนละเอียดนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลกรมประชาสัมพันธ์และค่ะก็บอกว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงสำคัญค่ะในการที่จะประชาสัมพันธ์งานของรัฐบาลเพื่อให้นโยบายของรัฐบาลนั้นเข้าถึงประชาชนให้มากที่สุด โดยทางคุณพวงเพชรเองก็ชี้แจงนะคะว่านโยบายของรัฐบาลนั้นเป็นยังไงเราต้องทำความเข้าใจให้เยอะโดยเฉพาะเรื่องของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ว่าเอาเงินมาจากไหนแล้วก็ไปที่ไหนใช้จ่ายยังไงเป็นเรื่องที่เราต้องชี้แจงให้ประชาชนนั้นเข้าใจหรืออย่างเรื่องของค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทเรื่องของการลดค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สหลายเรื่องที่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเราต้องพยายามชี้แจงให้ทั่วถึงในทุกกลุ่ม ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าจะมีการใช้ช่องทางประชาสัมพันธ์ไหนบ้างในการประชาสัมพันธ์เชิงรุก ทางรัฐมนตรีพวงเพชรค่ะก็บอกว่าจะเป็นสื่อทั่วไปนี่แหละ รัฐบาลเองก็อยากให้สื่อได้ช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ อยากให้ทุกฝ่ายนั้นเห็นความสำคัญของการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งสำคัญของประเทศ คืออย่าไปมองเรื่องของรายละเอียดที่บางทีเนี่ยเหมือนเป็นอีกด้านหนึ่ง คืออย่าไปมองเป็นด้านลบ อยากให้มองเป็นด้านบวกที่รัฐบาลนั้นพยายามจะทำให้ดีให้ประเทศเนี่ยเดินหน้าไปได้ และกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง พอถามนะคะ เรื่องของทาง TikTok แล้วค่ะ ว่าจะมีการพูดคุยอะไรยังไงบ้าง คุณพวงเพชรก็บอกว่า TikTok เนี่ยจะเป็นการอินเทรนด์ในเรื่องของมีเดีย ทางรัฐบาลเองก็พยายามทำในทุกสื่อค่ะ ทาง TikTok Thailand เนี่ยก็จะมาสอนเทคนิคและวิธีการทำ TikTok ต่างๆ ให้ดูทันสมัย และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายทุกรุ่นทุกวัยค่ะ พอถามว่าการประชาสัมพันธ์นี้จะมีการใช้ ไอ โอ เนี่ยเข้ามาช่วยไหม เพราะว่าตอนนี้มี ไอ โอ ที่จ้อง discredit นโยบายของรัฐบาล คุณพวงเพชรก็บอกไม่มี เราจะไม่มีการตอบโต้ในเรื่องของ ไอ โอ เลย ไม่เคยคิดทำเรื่องนี้ จะพยายามชี้แจงของ Fake News ต่างๆเนี่ยมากกว่าค่ะ และมาช่วงเย็นนะคะ นายกรัฐมนตรีเนี่ยให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งด้วยบอกว่าวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะผู้ฟังคะตอน สิบโมงครึ่งเนี่ยนำวันนี้นายกจะเข้าสภา แล้วก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกเลย เพราะว่านายกมาประกาศเลยนะคะ บอกว่าวันนี้จะเข้าสภาไปตอบกระทู้สดด้วยตัวเองค่ะนะคะ ตามที่พรรคฝ่ายค้านเนี่ยเขาเตรียมยื่นกระทู้ถามนะคะ วันนี้ก็รอติดตามดูนะคะสำหรับท่านนายกรัฐมนตรีที่จะไปตอบกระทู้ถามสดของพรรคฝ่ายค้านกลางสภาค่ะ อ่ะทีนี้มาดูรายละเอียดกันเรื่องของโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะคะผู้ฟังครับที่ทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนะคะเมื่อวานคุณจุลพันธ์ก็นั่งเป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแล้วค่ะ แล้วก็หลังจากประชุม ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยออกมาแถลงค่ะออกมาแถลงผลการประชุมนะคะว่าที่ประชุมมีความเห็นปรับเงื่อนไขการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทค่ะให้สามารถใช้ได้ภายในอำเภอ จากเดิมในรัศมี สี่ กิโลเมตรนะคะเพราะเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ใหญ่เกินไปมีร้านค้าเพียงพอแต่ว่าไงก็ตามยอมรับเนี่ยนะคะว่ามันยังมีความเห็นแตกต่างในที่ประชุมที่ไม่สามารถหาข้อสรุปได้ซึ่งก็จะต้องเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่ที่มีนายกเนี่ยเป็นประธานตัดสินใจอีกทีหนึ่งในสัปดาห์หน้าเพราะว่ามีมุมมองที่แตกต่าง คุณจุลพันธ์ยังบอกด้วยนะคะว่าในที่ประชุมเนี่ยวันนี้ยังมีหลายประเด็นที่ยังมีความคิดเห็นแตกต่างกันไปเป็นหนึ่งในวาระที่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้และก็ต้องส่งให้คณะกรรมการชุดใหญ่พิจารณาค่ะโดยมีความเห็นแตกต่างในสองส่วนด้วยกันก็คือหนึ่งเมื่อตั้งเป้านะคะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องการให้คนร่วมมากๆแบ่งเบาภาระประชาชนจึงมีข้อเสนอให้คนนะคะให้มีการคัดคนรวยเนี่ยออกซึ่งก็จะต้องไปหาคำจำกัดความของส่วนนี้ โดยจะมีการเสนอให้คณะกรรมการตัดสินใจเนี่ยรวมสามทางเลือกนะคะคุณผู้ฟังคะทางเลือกหนึ่งก็คือให้สิทธิเฉพาะผู้ยากไร้ค่ะ สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนโดยใช้ฐานข้อมูลจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็ใช้งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งแแสนห้าหมื่น ล้าน แล้วก็สองค่ะตัดกลุ่มผู้มีเงินเดือนเกิน สองหมื่นห้าพัน บาทและหรือมีบัญชีเงินฝากเกิน หนึ่งแสน บาทออก เหลือผู้ได้สิทธิ์เนี่ย สี่สิบสาม ล้านคนใช้งบประมาณประมาณ สี่จุดสาม แสนล้านค่ะและกลุ่มที่สาม ก็คือตัดกลุ่มผู้มีเงินเดือนเกิน ห้าหมื่น บาท และหรือมีบัญชีเงินฝากเกิน ห้าแสน เนี่ยออก เหลือผู้ที่รับสิทธิ์นะคะ สี่สิบเก้า ล้านคนค่ะใช้งบประมาณเนี่ยราว สี่จุดเก้า แสนล้าน อันนี้นะนะคะเป็น สามทางเลือกค่ะคุณผู้ฟังคะที่ทางคณะกรรมการเนี่ยจะได้ตัดสินใจ ซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเองก็บอกว่า ในอีกส่วนหนึ่งคือในส่วนของประเด็นการยืนยันตัวตนเนี่ย ก็จะเป็นไปตามสิทธิ์และครอบคลุมทั้งบุคคลธรรมดานิติบุคคลกองทุนหมู่บ้านและวิสาหกิจชุมชน และใช้จ่ายได้เนี่ยนะคะในประเภทสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นหลัก ส่วนระบบการขึ้นเงินได้สำหรับร้านค้าในระบบภาษีสามประเภทเนี่ยคือทั้งร้านค้าในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเงินได้นิติบุคคลและบุคคลธรรมดา ส่วนของแหล่งเงินค่ะที่จะใช้ในการดำเนินการอันนี้ยอมรับว่าเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันนะคะในหลากหลายแนวทางเลยทั้งการใช้งบประมาณแผ่นดินการใช้เงินกู้และก็การใช้กลไกอื่นๆเช่นมาตรการกึ่งการคลังโดยโจทย์ของฝ่ายนโยบายที่คิดเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะคะก็คือการใช้งบประมาณแผ่นดินเป็นหลัก กลไกดำเนินการก็คือผ่านพระราชบัญญัติงบประมาณนี่แหละค่ะซึ่งมีข้อเสนอให้ดำเนินการโดยใช้งบผูกพันเช่นถ้าหากว่าโครงการ สี่แสนล้านก็ตั้งงบผูกพัน สี่ ปีโดยเบิกจ่ายปีละแสนล้าน เพราะฉะนั้นการขึ้นเงินของร้านค้านะคะก็อาจจะต้องชะลอไปซึ่งอาจต้องมีการกำหนดในเงื่อนไขตรงนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่จะเสนอให้มีการพิจารณาอย่างจริงจัง ทางรัฐมนตรีช่วยคลังยังบอกต่อไปอีกนะคะผู้ฟัง ว่าในส่วนของการกู้เงินเพื่อเอามาใช้ในโครงการก็จะบรรจุในแนวทางที่จะเสนอให้คณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยพิจารณาด้วย แต่ก็ยืนยันว่าตรงนี้นะคะจะเป็นทางเลือกท้ายๆเช่นเดียวกันกับการใช้มาตรการกึ่งการคลัง ผ่านมาตรา ยี่สิบแปด ของพรบวินัยการเงินการคลังโดยยืนยันนะคะว่าในส่วนนี้จะไม่เกี่ยวข้องกันกับธนาคารออมสิน และส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะก็เป็นเพราะว่าติดขัดข้อกฎหมายค่ะและก็กรอบอำนาจหน้าที่เนี่ยนะคะที่ไม่ครอบคลุมการดำเนินการนั่นเอง คุณจุลพันธ์บอกว่าเราเนี่ยเป็นรัฐบาลที่มาจากรัฐสภากลไกการใช้งบประมาณแผ่นดินจึงเป็นตัวเลือกแรกเพราะว่าโปร่งใสตรวจสอบได้มีการอนุมัติโดยตัวแทนประชาชนทั้งสสและก็สวกลไกของแหล่งเงินนี้เป็นกลไกที่รัฐบาลเลือกมาโดยตลอดแต่ก็ต้องมาพิจารณาตามกรอบข้อเท็จจริงคืออยู่ๆจะมีงบ ห้าจุดหก แสนล้านยัดเข้าไปทีเดียวในงบประมาณปี หกเจ็ด ปีเดียวเลยเนี่ยมันก็คงไม่ได้ก็ต้องมาบริหารจัดการให้โครงการเนี่ยสามารถเดินหน้าได้ค่ะภายใต้กรอบของกฎหมายและภายในกรอบงบประมาณที่มันจำกัดรัฐบาลจะไม่มีการตัดโครงการลงทุนหรือว่าโครงการอื่นๆของรัฐทั้งหมดคือทั้งหมดเนี่ยจะต้องเดินควบคู่กันภายใต้การบริหารจัดการให้ดีที่สุดนี่เป็นคำอธิบายออกมานะคะของทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ทีนี้พอถามว่าจะเป็นภาระต่อหนี้สาธารณะไหม อันนี้คุณจุลพันธ์ก็บอกว่าเป็นการขาดดุลตามกรอบงบประมาณที่วางแผนไว้ค่ะไม่มีผลกระทบต่อตลาดทุนตลาดตราสารหนี้และการเลือกใช้งบประมาณแผ่นดินเป็นหลักก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่มองแล้วน่าสนใจ ทางคุณจุลพันธ์ใช้คำว่าน่าสนใจจริงๆด้วยนะคะ และก็บอกว่าเราขอยืนยันว่าจะใช้กรอบงบประมาณแผ่นดินเป็นหลักเหมือนเดิมตามที่ฝ่ายนโยบายได้เคยให้โจทย์เอาไว้ส่วนเรื่องของธนาคารออมสินเนี่ยคงไม่เกี่ยวข้องแล้วเพราะว่าติดขัดข้อกฎหมายแล้วก็กรอบอำนาจหน้าที่ที่มันไม่ครอบคลุมซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่เมื่อมาพิจารณาเรื่องกรอบงบประมาณปีหกเจ็ดซึ่งอาจจะล่าช้าไปประมาณเดือนเมษาพฤษภานู่นเลยนะคะก็ยอมรับว่าโครงการเนี่ยแนวโน้มน่าจะดีเลย์ในระดับหนึ่งจากเดิมวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แต่ว่าก็มีข้อดี ข้อดีที่ว่านี้ก็คือเราจะมีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นในเรื่องของความปลอดภัยกระบวนการทดสอบระบบก็จะมากขึ้นส่วนจะเริ่มได้เมื่อไหร่อย่าเพิ่งสรุปแต่รัฐบาลจะพยายามบริหารจัดการให้ดีที่สุดค่ะอ่ะสรุปแล้วก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะจะไม่แจกทั้งหมดละนะคะแล้วก็จะต้องมานั่งจัดระบบกันใหม่แล้วที่บอกว่าจะเริ่มวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะก็คงจะต้องเลื่อนกันออกไปถามว่าจะเลื่อนไปเมื่อไหร่ไม่รู้แล้วก็แหล่งเงินก็ยังไม่รู้นะคะแต่ว่าถ้าย้ำกันถึงสามเกณฑ์คุณผู้ฟัง สามเกณฑ์ในการแจกดิจิทัลวอลเล็ตนะคะตอนนี้ชัดเจนว่าตัดสิทธิ์คนรวยแล้วแต่ทีนี้สามเกณฑ์ที่ว่านี้นะคะนายกเนี่ยเดี๋ยวมาประชุมใหญ่กันอีกทีนึงนะคะจะชี้ทางเลือกไหน หนึ่ง ให้สิทธิ์เฉพาะผู้ยากไร้คือ สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนโดยใช้ฐานข้อมูลจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะและใช้งบประมาณเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แสนล้านกับสองตัดกลุ่มผู้มีเงินเดือนเกิน สองหมื่นห้าพัน บาทและหรือบัญชีเงินฝากเกิน หนึ่งแสน บาทออกก็จะเหลือผู้มีสิทธิ์นะคะ สี่สิบสาม ล้านคนใช้งบเนี่ยนะคะ สี่จุดสาม แสนล้านกับอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มผู้มีเงินเดือนเกิน ห้าหมื่น และหรือมีบัญชีเงินฝากเกิน ห้าแสน ก็จะตัดกลุ่มพวกนี้ออกก็จะเหลือคนมีสิทธิ์ทั้งหมด สี่ นะคะ สี่จุดเก้า ล้านคนใช้งบประมาณเนี่ย สี่จุดเก้า แสนล้านค่ะนะคะอ่ะนี่ก็เป็น ทางเลือกนะคะสามกลุ่มที่เดี๋ยวรอตามกันอีกทีหนึ่งนะคะก็คงจะมีการชี้ขาดออกมา